มื้อนี้ออกใหม่หนึ่งค่ำเป็นมื้อช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม ในสมัยตะกี้บูฮานได้เลือกเอามื้อนี้เป็นมื้อลงเฮือนลงซาน เป็นมื้อทำมาค้าขาย และเป็นมื้อมหามงคล สาธุ ท่านใดสิเฮ็ดหยังก็ตาม ขอให้ราบรื่น ประสบผลสำเร็จหมดทุกประการ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินให้ก้าวไกล ทำมาค้าขาย ให้มั่งมีเงินทอง ขอให้ราบรื่นทุกประการ คนเฮ็ดบ่ให้ลอง คนลองบ่ให้ถูก ขอให้อย่าได้พบอันหาญ และอย่าได้พานอันหาย นึกคิดสิ่งใด ขอให้สำเร็จผล โดยโภคทรัพย์สมบัติ มั่งมีเงินทอง ตั้งแต่นี้ต่อไป คิดก็ขอให้เป็นเงิน ไปก็ขอให้เป็นเงิน ย่างก็ขอให้เป็นเงิน นอนก็ขอให้เป็นเงิน เงินคำกำแก้ว ขอให้ไหลมาคือแม่น้ำของ ให้ไหลนองมาคือแม่น้ำงื่ม ให้ไหลมาตื่มคือกับทะเลและมหาสมุทร กินบ่บก จกบ่ลง บ่ให้บกเกินหาด บ่ให้ขาดเกินวัง หมดทุกท่าน ตลอดไป สาธุ